ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดย น้ำพริกอาริยา สตรีกับการเสียสละเพื่อสังคม บรรดาผู้บริจาคทรัพย์ของเขาทั้งในเวลากลางคืนและกลางวัน ทั้งโดยปกปิดและเปิดเผยนั้น พวกเขาจะได้รับรางวัลของพวกเขา ณ พระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา และไม่มีความกลัวอย่างหนึ่งอย่างใดเกิดขึ้นแก่พวกเขา และอีกทั้งพวกเขาก็จะไม่เสียใจอีกด้วย สตรีมีบทบาทหน้าที่พื้นฐานสำคัญคือ รับภาระงานบ้าน ดูแลบุตร จัดหาอาหาร ดูแลสุขภาพของสมาชิกภายในครอบครัว เมื่อเกิดการเจ็บป่วย สตรีเป็นผู้ให้ความรักและความอบอุ่นแก่บุตร ขัดเกลาและสั่งสอน บทบาทหน้าที่ของสตรีนั้น สะท้อนความเป็นผู้นำได้ ภาวะผู้นำสตรีถ้าถูกนำมาเผยแพร่และปฏิบัติในสังคมจิตอาสา สังคมจะได้ประโยชน์สุขในวงกว้างเป็นอย่างมาก เพราะบทบาทหน้าที่ความเป็นจิตอาสา ต้องเป็นบุคคลที่ทำงานด้วยการเสียสละ ด้วยความเต็มใจและสมัครใจ อ่อนน้อมถ่อมตนไม่เห็นแก่ตัว เป็นการช่วยเหลือผู้อื่น มีจิตบริการ สร้างความพึงพอใจให้แก่คนอื่นได้ คนที่จะทำงานเพื่อส่วนรวมได้ ต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจเมตตา ต้องการที่จะช่วยเหลือเพื่อนในสังคมและประเทศชาติ ให้ประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดียิ่งขึ้นด้วยใจจริง แล้วงานทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดี
มูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมได้เปิดมาเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้ว เรามีวัตถุประสงค์หลักคือการให้การศึกษาแก่เด็กกำพร้าผู้ยากไร้ด้อยโอกาส โดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนา ให้ทุนตั้งแต่ชั้นประถม ปีที่หนึ่งจนจบมหาวิทยาลัย เป็นทุนต่อเนื่องให้ทุกๆปีตลอดไป จนเรียนจบนะคะ และก็ทุน ครูสอนศาสนาศีลธรรมอิสลามนะคะ อีก แปดสิบ มัสยิด แล้วก็เราได้ช่วยภัยพิบัติต่างๆ ภัยพิบัติเช่น น้ำท่วมแผ่นดินไหว นะคะ เอ่อ เราให้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งงานอันนี้ คณะกรรมการได้เห็นพ้องต้องกันว่าเรื่องการศึกษา กับเด็ก ด้อยโอกาสเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าไม่มีการศึกษาเด็กเหล่านั้นก็จะไม่มีอนาคตที่ดีนะคะ เด็กจะเรียนเก่งหรือไม่เก่งไม่เป็นไร ขอให้เรียน ขอให้ขยันเรียน ครูสอนศาสนาเหล่านี้ เป็น คนสำคัญมากนะคะที่เราจะต้องคอยดูแลเขาเพราะมีครูสอนศาสนามากมายที่เขาด้อยโอกาสนะคะ ซึ่งเขาไปสอนแล้วก็ได้รับเงินเดือนไม่มากเลย ทางมูลนิธิก็เห็นความสำคัญก็เลย จัดตั้งให้ทุนทุกๆปีนะคะมาเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีแล้ว โรงเรียนสอนศาสนาซึ่งเราก็ให้การสนับสนุน แล้วก็การที่แผ่นดินไหวน้ำท่วมภัยพิบัติต่างๆเราก็รวบรวมเงินที่เราจัดงานเอาไปมอบให้นะคะกับ ต่างประเทศด้วยให้ทางผ่านทางสถานทูตแล้วก็ในประเทศไทยเราก็ไปมอบให้ด้วยตัวเองและผ่านทางกรทหารผ่านทาง พระองค์โสมท่านนะคะไปถวาย รวมไปกับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากนะคะ
สังคมทุกวันนี้มีกลุ่มคนอีกจำนวนมากที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เนื่องจากความจำเป็นบางอย่างเช่น ความพิการทางร่างกาย กำพร้า ด้อยโอกาสทางการศึกษา คนเหล่านี้ต่างก็กำลังรอคอยความช่วยเหลือจากผู้ที่เพียบพร้อมกว่าทั้งแรงกายและกำลังใจ เพื่อที่จะฉุดให้ชีวิตเขาดีขึ้นบ้างแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม เป็นที่ทราบกันดีว่าการทำงานเพื่อส่วนรวมนั้นไม่ได้มีเงินเดือนดี สวัสดิการเด่น หรือโบนัสเรือนหมื่นเป็นผลตอบแทนแก่หยาดเหงื่อแรงงานที่เสียไปเหมือนกับการทำงานในบริษัทเอกชนที่มีชื่อเสียง ผู้ที่จะทำงานด้านนี้ได้ตลอดรอดฝั่ง จึงต้องมีคุณสมบัติของการเป็นผู้เสียสละ นอกจากจะต้องเสียสละแรงกายแรงใจ เพื่อสร้างความสุขความสบายใจให้แก่คนส่วนใหญ่แล้วยังต้องเสียสละในทรัพย์ที่อาจจะหามาได้มากจากการทุ่มเทการทำงานส่วนตัว แต่กลับสูญเสียไปเพราะการที่ต้องมารับผิดชอบงานส่วนรวม
เราคณะกรรมการ ร่วมใจกันจดตั้งมูลนิธินะคะ มาทำงานโดยไม่ได้รับการตอบแทนนะคะแล้วก็มีจิต อันเดียวกันนะคะซึ่งเราได้ร่วมมือร่วมใจร่วมทุนมาทำงานอันนี้แล้วก็นอกจากนั้น ทางมูลนิธิก็ยังเล็งเห็นว่าการที่เราให้เด็กโดยไม่จำกัดเชื้อชาติศาสนานั้น เป็นหลักของอิสลามซึ่งท่านนบีได้กล่าวไว้ว่า เราเป็นมนุษย์ร่วมโลกเดียวกันเราก็คือพี่น้องกันต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้น เราถึงมีเด็กที่ไม่ใช่มุสลิมนะคะด้วยมารับทุนแล้วเราข้อสำคัญก็คือเราอยู่ในประเทศไทยซึ่งมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นศาสนูปถัมภกของทุกศาสนานะคะ สิ่งเหล่านี้ซึ่งคณะกรรมการได้ทำกันมาประมาณ ยี่สิบห้า ปี ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันเพื่อเป็น สิ่งที่ดีต่อสังคมมุสลิมและประเทศชาตินะคะ ดิฉันก็อยากจะเรียนให้ทราบว่า ทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นนี้ ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ท่านทรงประทานให้คณะกรรมการได้ จัดงานนะคะหาทุนเพื่อเด็กกำพร้า ปีหนึ่งเนี่ยทางมูลนิธิก็จะจัดงานสองครั้งนะคะมีที่โต๊ะจีนประมาณพันคนแล้วก็จัดที่โรงแรมดุสิตธานีซึ่งจัดมาเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีแล้วเมื่อปีพศหกสองเนี่ยเพิ่งจัดที่ โรงแรมแชงกรีล่านะคะเราก็นำเงินเนี่ยมาช่วยมาให้เด็กเหล่านี้ช่วยวัตถุประสงค์ต่างๆที่เราทำแล้วก็มีผู้มีจิตศรัทธาบริจาคให้เราเป็นประจำทุกๆปีนะคะ เราก็อยากได้เงินมากๆอีกเพราะว่ายังมีเด็กอีกเยอะที่ต้องการถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีหลายๆสมาคมหลายๆองค์กรแต่ยังไม่พอที่จะช่วยเด็กที่ลำบากยากจนอีกค่ะดิฉันก็คิดว่าอินชาอัลลอฮ์นะคะขอ ถ้าท่านผู้ใดมีวัตถุประสงค์อยากจะช่วยเด็กเหล่านี้ครูสอนศาสนาและ การไป ช่วยเหลือสร้างสุเหร่าอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถบริจาคมาได้ที่มูลนิธิแม่บ้านไทยมุสลิมค่ะ
سبحانك.